อยู่บนสะพานสะพานนี้นี่เห็นชัดสุดแล้วฮะตอนนี้นะ คือห้างเดี๋ยวนี้เขาปิดนะไม่ให้เข้าเจ้าหน้าที่ปิดหมดเลยนะทหารเต็มเลยไม่ให้เข้า ตอนนี้เป็นที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะฮะ จะเข้าไปถ่ายหน้านี้ก็ไม่ได้เหมือนกันหน้าที่เดอะมอลล์ก็ไม่ให้เข้าไป นะครับข้างนู้นข้างหน้านี้ก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งนั้นเลย สี่สิบกว่าชั้นเหลือแค่นี้
เต็มไปด้วยกับฝุ่นเพื่อนๆ รถเข้าไปแล้ว
ทีมข้างหน้าอยู่ตรงนู้นนะมันมีหลายคันข้างหน้าต้องไปข้างหลังก่อน
เดี๋ยวรอดูรถเข้าไปก่อน
เห็นไหม ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว เหลือสองเปอร์เซ็นต์พอดี ตอนนี้ ถนนแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ น่ากลัวจริงๆ วันนี้ผมอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่อยู่ชั้นสิบสอง ตอนที่แอดมินอยู่เมื่อกี้นะ ตอนสาม ตึกสั่นแบบน่ากลัวคือวิ่งแบบไม่มีรองเท้าวิ่งแบบโอ้โห เอาชีวิตรอดอย่างเดียวลงมาถึงปุ๊บนี่พูดไม่เป็นคำเลย คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยคุยกับตกใจหยุดหยุดเลยเอางี้ดีกว่า แต่ว่าแบบ น่ากลัวน่ากลัวจริงๆ ขอบคุณมากครับ ที่ไหนตรงนี้เหรอที่จตุจักรตึกเอ่อ ตรงนี้เป็น